สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่เอนะคะ ในสำเร็จง่ายๆกับ eBay กันนะคะ ก็พี่เอมีหนังสือเล่มหนึ่งที่ติดค้างหลายๆคนเอาไว้นะคะว่าหนังสือที่เกี่ยวกับงาน handmade อยากจะไปหาสินค้าที่เป็นพวกอินดี้นะคะ ที่จะขายบน eBay เนี่ยจะมีหนังสืออะไรที่แนะนำได้บ้างนะคะ พี่เอมีหนังสือเล่มหนึ่งชื่อว่า Indy Market ค่ะ เป็นหนังสือที่เกี่ยวกับตลาดคนอินดี้เลยนะคะ คนที่ชอบงาน handmade ของเก่าของสะสม มีที่ไหนบ้างทั่วประเทศไทยนี้นะ นั่นก็คือหนังสือเล่มนี้ค่ะ นี่ เป็นหนังสือเล่มที่เพโปรดปรานมากๆเลยค่ะ ก็คือ Indy Market นะ ถ้าเกิดว่าใครไปร้านหนังสือแล้วก็อยากหาหนังสือเล่มนี้ ปัจจุบันนี้หนังสือเล่มนี้เนี่ยอาจจะหายากแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นหนังสือที่ขายดีมากเมื่อปีที่แล้ว ฉะนั้นบางในเนื้อหาในนี้ค่ะ ก็จะเป็นงาน handmade นะคะ มีชุมชน สยามยิปซี เห็นไหม นี่มันจะมีของสะสมงานสินค้าต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น category ที่เราค้นหานะคะ ไม่ว่าจะเป็น craft collectible antique home and garden toy นะคะ category เอ่อ category เหล่านี้ที่เราขายใน eBay อะค่ะ เราสามารถไปหาสินค้าได้ในตลาด Indy Market ได้เลยนะ Indy Market เขาจะแบ่งเป็นโซนค่ะ มันจะมีหลายที่ค่ะ ตลาดเกษตรนวมินทร์ The Walk ก็มีนะคะ ถ้าเกิดใครเคยไปเที่ยวนะ แล้วก็จะมีในส่วนของใครเคยไปตลาดรถไฟบ้างคะ ตลาดรถไฟจะอยู่หลังซีคอนสแควร์ ที่นั่นก็มีสินค้าหลายอย่างเลยนะ ที่เป็น niche market บน eBay นะคะ แล้วก็มีนี่มันมีจะมีที่นี่ด้วยนะคะ มันจะมีตลาดนัดรถโบราณเซียรังสิตอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เนี่ยค่ะ ในหนังสือเล่มนี้จะมีทุกแหล่งเลยนะคะ นี่เห็นไหม ว้าว พวกป้ายแท็กต่างๆนะคะ แล้วก็นี่อันนี้มีที่นี่พีระมิดพาร์ค night market ก็มีค่ะ ฉะนั้นที่นี่ค่ะ มันจะรวมแหล่งของตลาดอินดี้ พวกงาน handmade งานของสะสม พวก chic chic chill chill อะไรทั้งหลายนะคะ ลองใช้ keyword คำเหล่านี้ดูนะคะ แล้วเราจะเจอสินค้าพวกนี้ค่ะ หรือว่าสินค้าที่เป็นพวกไลฟ์สไตล์มากๆนะเอ่อ ซี ดี ซี ใครเคยไปเที่ยว ซี ดี ซี บ้างคะ ก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะ แล้วก็สินค้าพวกนี้ก็จะเป็นแบบระดับ high ไปนิดนึงอะค่ะนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบนะ พวกงาน handmade งานที่ขายไอเดียมีสไตล์นะคะ งานที่ขายไอเดียมีสไตล์เป็นอินดี้เป็นคนที่ชอบชิคชิคชิลๆอะไรทั้งหลายเนี่ยค่ะ หนังสือเล่มนี้จะช่วยตอบโจทย์ของเราในการหาสินค้าได้นะคะ ถ้ายังไงอย่าลืมนะ สามารถซื้อหนังสือเล่มนี้ติดบ้านของเราได้เลย เพื่อที่วันที่เราทำ Data Mining นะคะ แล้วมันอยากได้สินค้าเหล่านี้เอามาขายบน eBay บางครั้งเราไม่รู้หรอกค่ะว่าเขาขายกันที่ไหน แต่พอเราซื้อหนังสือเล่มนี้มาจะเป็นเหมือนเข็มทิศให้กับเราอะค่ะ ที่เราจะได้ไปเดินหาสินค้าชิ้นเหล่านั้นได้ แล้วเราจะได้นำสินค้าเหล่านั้นมาขายบน eBay ได้ค่ะ วันนี้พี่เอขอบคุณทุกคนมากค่ะที่ติดตามนะคะ ถ้ายังไงแล้วเนี่ยพี่เอจะมีหนังสือเล่มไหนมาแนะนำให้กับทุกคนที่จะประสบความสำเร็จบน eBay อีกนั้น เดี๋ยวเราติดตามนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ